สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันนะคะกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ จะพบกันช่วงยามบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ เผื่อว่าใน EP ที่แม่ค้าลงนะคะ มีองค์ไหนที่ลูกค้าสนใจนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ช่องทางการติดต่อแม่ค้านะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982723960 นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line นะคะ 0982723960 นะคะ ทั้ง 2 ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรหรือว่า ID Line นะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้นะคะ ก็เปิดไว้ที่ 400 บาทส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ ทางเราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ 400 ส่งฟรีเช่นกันนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สำหรับวันนี้มาพบกันเป็น EP ที่ 94 แล้วนะคะ ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการนะคะ ดูองค์ที่ชื่นชอบนะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็ทักมาปิดกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ รายการแรกของวันนี้นะคะ จะเป็นพระรอดนะคะ กุมหาวันนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พระรอดนะคะ กุมหาวันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อดินนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ พระรอดกุมหาวันนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ เหรียญหลวงพ่อจงรุ่นแรกนะคะ อันนี้อยู่ในกรอบนะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ
ปิดไปแล้วพี่101
เหรียญหลวงพ่อจงรุ่นแรกนะคะ 400 ส่งฟรีนะคะ ไปให้พร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 3 นะคะ อันนี้จะเป็นขุนแผนนะคะ ขุนแผนครูบาจันตะนะคะ ให้ดูนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนะคะ อันนี้แม่ค้าได้มาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้แม่ค้าเพิ่งเคยได้มาเหมือนกันนะคะ ขุนแผนครูบาจันตะนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่4นะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาจัมโบ้2นะคะ ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้อยู่ในกรอบนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ ปิดตาจัมโบ้2นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ อันนี้จะเป็นขุนแผนนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ ขุนแผนเคลือบนะคะ วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขุนแผนเคลือบนะคะ วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ จะมีเหมือน คาบทองนะคะ เขาเรียกลงรักหรือเปล่านะคะ อันนี้ไหมคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก้นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อโตนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้แม่ค้าเพิ่งได้มาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เผื่อท่านใดรู้นะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ หลวงพ่อโตนะคะ 400 ส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ ให้ดูเนื้อก่อนเลยนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ เนื้อด้านหลังเรียบๆแบบนี้นะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ เนื้อด้านหน้าจะออกตุบตับนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ เนื้อแบบนี้พิมพ์แบบนี้นะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ถูกใจก็คอยปิดกันนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ นี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ให้ดูนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ข้างหลังจะเป็นยันสีแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมยันสีนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูก่อนนะคะ เนื้อนะคะ เนื้อจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แห้งๆนะคะ เนื้อจะออกแก่งๆนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เนื้อแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ สวยคมนะคะ ให้ดูนะคะ ปู่ดุลรุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะพ.ศ. 2508นะคะ เหรียญนี้ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะ สมเด็จของ หลวงปู่นาคนะคะ ให้ดูเนื้อนะคะ
ฮัลโหลครับ
จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อ เก่าๆเลยนะคะ
วันนี้คือ
จะมีเหมือนเม็ดมวลสารแดงๆนะคะ ติดอยู่นะคะ
ครั้งที่แล้วกี่เปอร์เซ็นต์
เนื้อด้านหลังนะคะ
โอเค แล้วภาคปกติตั้งแต่
เม็ดมวลสารติดทั่วองค์นะคะ แดงๆ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เนื้อค่อนข้างเก่านะคะ พิมพ์สวยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จหลวงปู่นาคนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่13นะคะ จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อท่านสังนะคะ เหรียญนี้ สวยคมนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ2480นะคะพศนะคะ สวยๆนะคะเหรียญนี้ท่านใดสนใจนะคะเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะคะ400ส่งให้ฟรีนะคะทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่14นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่ออยู่นะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะอันนี้ ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะคะ2459นะคะเหรียญนี้ ด้านหลังนะคะจะมียันให้แบบนี้นะคะ จะเขียนว่าวัดน้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะเหรียญหลวงพ่ออยู่นะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่15นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ ให้ดูก่อนเลยนะคะ2482นะคะเหรียญนี้ ด้านหลังนะคะก็จะมียันนะคะให้แบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะปี15นะคะ เหลืองอร่ำเลยนะคะเหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อเงิน2515นะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์เจดีนะคะ ให้ดูนะคะเนื้อเก่าๆนะคะแตกลายงาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เนื้อจะออกแห้งๆนะคะจะไม่มันนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะพิมพ์นี้ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์เจดีนะคะ เนื้อเก่าๆพิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อจะออกแห้งๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่18นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดนะคะวัดสะพานนะคะ สวยนะคะให้ดูนะคะ ด้านหลังนะคะจะมียันให้แบบนี้นะคะ อักขระคมชัดเลยนะคะ สวยๆนะคะเหรียญนี้ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกิดนะคะวัดสะพานนะคะทักปิดกันมาได้นะคะ400บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่19นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักปิดกันมาได้นะคะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่20นะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะคะ ก้นนะคะจะมีเหมือนกระตุดนะคะด้านล่างแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นข้างกระหนกนะคะด้านข้างจะมีลายกระหนกแบบนี้นะคะ ปิดตาปู่โต๊ะข้างกระหนกนะคะอันนี้น่าจะเป็น เนื้อว่านนะคะ แม่ค้าพูดผิดก็ต้องขอประทานอภัยนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็ทักปิดกันมาได้นะคะปิดตาปู่โต๊ะข้างกระหนกนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่21นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะตัวหนังสือคมนะคะ ด้านหลังนะคะจะมียันให้แบบนี้นะคะ วัดหลงมนนะคะ2513นะคะพศนะคะ ท่านใดสนใจนะคะเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะทักปิดกันมาได้นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่22นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพศ2466นะคะเหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ ท่านใดสนใจนะคะเหรียญปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ400บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่23นะคะอันนี้จะเป็น พระเปิมนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พระเปิมนะคะ ท่านใดทราบนะคะ หรือว่ารู้จักนะคะ ถ้าสนใจอย่างไรนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ พระเปิมนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่ 24 นะคะ จะเป็นสมเด็จของหลวงพ่อกวยนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นกระดูกหรืองานะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จแกะนะคะของหลวงพ่อกวยนะคะ แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นกระดูกหรืองานะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดทราบนะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ก็ทักปิดกันมาได้นะคะ 400 บาทส่งฟรีทุกรายการนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ปลายทางเราก็ส่งให้ฟรีเช่นกันนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าดูแล้วสนใจองค์ไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อแม่ค้าได้นะคะ ที่เบอร์ 0982723960 นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line นะคะ 098272 นะคะ 3960 นะคะ ทั้ง 2 ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรหรือว่า ID Line นะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ หรือว่าภาพไม่ชัดนะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ EP ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ